ทุกเรื่องทุกเรื่อง
ท่านคะเห็นจับมือกับพลเอกประวิตรเมื่อวานกลมเกลียวกันขึ้น
ทุกเรื่อง เมื่อไหร่จะเลิกอ่าวถึงเอ่ยถึงพลเอกประวิตรสักทีเธออะ
ไม่มีแล้วใช่ไหมคะ
ฮะ
เห็นเมื่อวานท่านขึ้น
ทำไมเหรอเธอมีอะไรกับพลเอกประวิตรเหรอ
ไม่มีค่ะ
อ่ะไม่มีแล้วถามอะไรถึงเขาทุกวันน่ะ
ใน2-3 วันที่ผ่านมานะครับ เราก็ผ่านพิธี วันฉัตรมงคลนะครับและเป็น ประเพณีของเรานะครับ แล้วก็ในเรื่องของวันฉัตรมงคลนั้นก็เป็นเรื่องของสถาบันนะครับ ซึ่งพวกเราทุกคนเคารพนับถือ อย่างสูงสุดอยู่แล้วนะก็เราก็ได้ร่วมกันทำกิจกรรมหลายอย่างด้วยกันนะครับ อย่างที่เห็นจนกระทั่งถึงเมื่อคืนนี้นะครับ แล้วก็มีการทำกิจกรรมจิตอาสาอีกมากมายนะ ผมก็ได้ ดำเนินการในส่วนที่ รัฐบาลจะต้องเข้าไปดูแลรับผิดชอบคือเรื่องการสืบสานรักษาต่อยอด นะครับ แนวทางหรือแนวปฏิบัติหรือพระราโชบายที่ทรงรับสั่ง ให้เราได้ดูแลประชาชนให้ดีที่สุดนะครับ ให้ประชาชนมีความสุข วันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่อง นะ วันนี้เรื่องประชุมมันเยอะหลายวาระด้วยกัน ก็เดี๋ยวคงจะเป็นเพรสลิสออกไป เพื่อจะได้ไม่เกิดความคลาดเคลื่อนนะในการ ชี้แจงตามสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ ขอบคุณนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็บ้านเมืองมีความสงบเรียบร้อยดี อะไรที่มันอยู่ในกระบวนการก็ว่ากันไปนะผมจะไม่เข้าไปก้าวล่วง เพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีจะมีหน้าที่ในการกำหนดนโยบาย ในการกำกับดูแล และในการ ติดตาม นะกรณีใดที่ มีปัญหาก็ต้องสั่งให้มีการทบทวนแก้ไข บางทีมันก็ไม่ได้อยู่ในอำนาจของนายก ก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานของคณะกรรมการที่เขาทำกันอยู่ นะเพราะฉะนั้นนายกก็มีอย่างเดียวก็คือเมื่อมีปัญหาก็ สั่งการให้มีการตรวจสอบก็ขึ้นอยู่กับผลการตรวจสอบเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นทั้งหมดก็จะนำไปสู่กระบวนการยุติธรรมก็ว่ากันไปนะโอเคนะเข้าใจนะหน้าที่นายกรัฐมนตรีอยู่ตรงไหน ขอบคุณครับ
ท่านคะในที่ประชุมมีการคุยถึงการ เรื่อง